มีข่าวลือที่เป็นกระแสในโลกออนไลน์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของโรเซ่ โรส สมาชิกวงแบล็คพิงค์และแบซูจี เบซูซี นักแสดง และนักร้องชื่อดังของเกาหลีใต้ ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2020 ชาวเน็ตสังเกตว่าทั้งคู่โพสต์ภาพถ่าย และแคปชั่นบนโซเชียลมีเดียที่มีความคล้ายคลึงกัน อีกทั้งยังดูเหมือนจะอยู่ในสถานที่เดียวกันในช่วงเวลาใกล้เคียงกันด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดข่าวลือว่าอาจมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นระหว่างทั้งสอง นอกจากนี้โรเซ่เคยให้สัมภาษณ์ว่าในช่วงวัย 23 ปี เธอผ่านประสบการณ์ความรักที่เจ็บปวด ซึ่งทำให้แฟนๆ เริ่มคาดเดาว่าเพลง Gone ที่เธอเขียนในปี 2019 อาจสะท้อนถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ในอดีตของเธอ แต่โรเซ่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคคลในเพลง หรือความสัมพันธ์ที่กล่าวถึง ต่อมาในปี 2023 โรเซ่มีข่าวลืออีกครั้งกับนักแสดงหนุ่มคังดงวอน คองดองวัน แต่ทางต้นสังกัด YG Entertainment ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้อย่างชัดเจนว่าไม่เป็นความจริง ข่าวลือความสัมพันธ์ต่างๆของโรเซ่ที่แฟนๆ ตั้งข้อสังเกต จึงยังคงเป็นเพียงการคาดเดาไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากเจ้าตัวหรือแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ